ช่วงนี้ก็ โดนพายุกัน ฝนก็ตกตกหยุดหยุดเกือบทั้งวัน ช่วงนี้ก็กิจกรรมอะไรก็ค่อนข้างเยอะนะ เรื่องการเรียนการเตรียมสอบ ก็อะไรต่างๆ ไม่ค่อยได้หยุด กัน นั่นก็ทุกคนก็ล้วนแล้วแต่มีงาน มีหน้าที่ของตนนะ อาจจะมากบ้างน้อยบ้าง นั่นใครจะมาปฏิบัติธรรมนะ พัฒนาจิตตน เสาร์อาทิตย์นะ สิบห้า สิบหก ก็ แค่รู้หนึ่ง ที่วัดวังหิน ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ก็คอร์สวัดใจที่ศูนย์ จิตตภาวนาชินวงศ์นะ ต้นเดือน ธันวา ก็มีบวชนาคหมู่แล้วก็โครงการปลูกพระในใจเสกให้ถึงธรรม แค่รู้สอง ไอ้นิมนต์พระอาจารย์ สุทธิศาสตร์นะ หลวงพระอาจารย์โนตนะ รองเจ้าวาดวัด สุขโตนะ วันที่สิบ สิบ สิบสี่ก็ มีข้อปัจจัยที่ศูนย์ธันวา มีบรรพชาสามเณร ถวายเป็นพระราชกุศล ที่วัดวังหินก็ใครจะบวชพระ ถวายเป็นพระราชกุศลเหมือนกัน นะ ก็ขวนขวาย ในกิจเอานะ เรา ว่างเราสะดวกในช่วงไหน ก็ พยายามขวนขวายในกิจ งานบุญงานกุศลนั่นแหละ คนเราเนี่ยถ้าจะรอให้ว่างเนี่ยมันไม่ว่างหรอก แต่ละคนก็ทำงานกัน หัวเป็นน็อตตัวเป็นเกลียว วิ่งกับงานกับเงินกับสังคมนะ ดูแล้วก็เป็นชีวิตที่น่าสงสารเหมือนกันเนาะ หาความ ว่างความสงบไม่ค่อยได้นะ งั้นถ้าเราไม่ว่างไม่สงบ ทางด้านจิตใจนี่มันก็ไม่มีเวลาว่างสงบแล้ว เพราะว่างานนี่มันเยอะนะ แต่ถ้าเราดูตัวอย่างของพระพุทธเจ้านะ ถ้าจะพูดถึงคนยุ่งนี่พระพุทธเจ้าน่าจะยุ่งที่สุดแล้วนะ เพราะอะไร เพราะในแต่ละวันนี่ ทรงบรรทมน้อยมาก นอนน้อยนะ ตอนช่วง ตีสามตีสี่อันนี้ก็ต้อง ตรวจดูหมูสัตว์แล้วนะ ส่งพยานไปใครที่จะ เป็นผู้เหมาะสมเหมาะควรในการที่จะ บรรลุธรรมในวันนี้ หรือถ้าไม่ไปวันนี้เขาก็จะไม่มีสิทธิ์อย่างนี้ ทำอนันตริยกรรมบ้าง ล้มหายตายจากไปก่อนบ้าง ก็จำเป็นที่จะต้องไปโปรดก่อน บางทีก็ไปพระองค์เดียว บางทีก็มีปัจฉาสมณะไปด้วยเนี่ย นี่คือเป็นพุทธกิจนะ ข้อที่หนึ่งก็คือนั่นแหละ ตรวจดูสรรพสัตว์ที่เข้ามาในข่ายพยาน ที่ทรงไปโปรด พออรุณขึ้นทีนี้ก็ออกบิณฑบาตละ บิณฑบาตชั้นละ โปรด ญาติโยมตาม สมควร ทั้งวัน พอพบค่ำมาก็ให้โอวาทเทศสอนญาติโยม ที่เข้ามาฟังธรรมนะ ในวัด เชตวันบ้างในวัด ที่โน่นที่นี่ที่นั่นบ้างที่ญาติโยม นิมนต์ไปโปรดเนี่ย ทุกวัน ไม่มีวันหยุดราชการนะ พอค่ำมาหน่อยก็ให้อาวาส ให้โอวาทแก่พระภิกษุ ที่อยู่ในอาวาสนะ ดึกๆมาหน่อยก็ตอบปัญหา เทวดา ตอบปัญหาธรรมะนะ ที่ผู้หลักผู้ใหญ่มา เข้าเฝ้านะ จะได้บรรทมพักผ่อนจริงๆก็นอน ช่วงยามสอง เลย ดึกๆไปนะ แน่นอนจริงๆน่าจะประมาณ สองสาม ชั่วโมง บรรทมสีหาไสยาสน์ พระองค์จึงทำงานมาก พอทำงานมากอายุก็ ไม่ยืนยาวเท่าไหร่ แปดสิบอย่างเงี้ย ซึ่งสมัยก่อนนี่ กัปหนึ่งก็ร้อยกว่าปีนะ ร้อยกว่าปีร้อยยี่สิบ พระมหากัสสปะท่านก็ร้อยยี่สิบ พระหุละ พระอานนท์เนี่ย ร้อยยี่สิบ แต่พระพุทธเจ้านี่อายุสั้นเพราะ ทำงานหนัก พระสารีบุตรพระโมคคัลลาก็ก็ดี ท่านก็ทรงงานหนักมาก เป็นมือซ้ายมือขวาของพระพุทธเจ้า เห็นถ้าจะพูดถึงคนเหนื่อยนี่ พระพุทธเจ้านี่เหนื่อยที่สุดแล้ว นะดังนั้นพวกเรานี่ก็ คงไม่เหนื่อยเท่านั้น ประโยชน์ที่เราสร้างเหมือนกันเราสร้างเพื่อคนอื่นเราสร้างเพื่อตนเอง อันส่วนมากที่เราทำสร้างกันก็ สร้างเพื่อตนเองนะโดยส่วนมาก สร้างครอบครัวว่างั้นสร้างบ้านแปลนเมืองนะ การที่จะสร้างเพื่อคนอื่นนั้นน้อยไหม ก็อาจจะสร้างบ้างอยู่แต่ว่าน้อย หรือแม้การที่เราประพฤติปฏิบัติธรรมก็เช่นกันก็ ก็ทำเพื่อตนเอง แต่พระพุทธเจ้าท่านท่านทรงทำเพื่อคนอื่น แต่ก่อนหน้านั้นท่านก็ทำเพื่อตนเองนั่นแหละ พอทำเพื่อตนเองสมบูรณ์แล้ว ได้บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองแล้วเนี่ยก็ทำงานละทีนี้ มี เอาพุทธนะ ประโยชน์ แก่ภายนอกละทีนี้ นะ ในส่วนที่ จะเป็นประโยชน์แก่สังคม ทำไปก็ด้วยความว่างความเบาสบาย ทำงานทุกชนิดด้วยจิตว่างมันแบบ หลุดหลังๆมา ยกหลวงพ่อพุทธทาสเนี่ย นั้น ทำงานทุกชนิดด้วยจิตว่าง เป็นคำพูดที่ดีมากนะ นั่นถ้าเราเข้าถึงเราก็สามารถที่จะนำมาปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ แม้ว่าเรานั้นจะเป็นผู้มากด้วยภาระ ในการที่จะต้องแบกหาม เป็นคนที่มีค่าเยอะ ทั้งค่าน้ำค่าไฟค่ารถค่า ไฟแนนซ์นะดอกเบี้ยโน่นนี่นั่นต่างๆ ก็ค่อยๆแก้กันไปนะ เป็นคนที่มีค่าเยอะ มีปัญหาเยอะนะ ก่อนมาทำวัดนี้มีคุณลุงท่านหนึ่งมาหาที่กุฏิ มาปรึกษา พอดีเดือนก่อนนี้ลูกก็ ประสบ อุบัติเหตุรถชนกัน เราเป็นฝ่ายผิดนะนะ เราเป็นฝ่ายผิดข้ามเลนไป ก็ต้องซ่อมรถให้กับคู่กรณีด้วยให้กับตนเองด้วย เป็นชาวไร่ชาวนานะ คุณลุงที่เคยได้ไถ่ชีวิตโคกระบือไปรุ่นแรกๆนะ ตั้งแต่พฤศจิกาหกหกนู่น ก็วิ่งหาเงินจ้าละวัน เดี๋ยวก็เข้าอำเภอ เดี๋ยวก็ไปธนาคารนู่นนี่นั่น ค่าซ่อมรถอย่างเดียวก็แสนสองละ สำหรับคู่กรณี ประกันก็ไม่มีทั้งสองคัน นะ คุณลุงก็อายุเยอะแล้ว หกสิบสี่แล้ว ก็โดยสุขภาพด้วย ปวดเอวต้องผ่าตัดโน่นนี่นั่น ก็เลยมาปรึกษาว่า โอ้ ผมจะทำยังไงกับ กระบือที่ไถ่ไป สองตัวนี้ดีนั่น พอดีมันได้ลูกแล้วสองตัวว่างั้น ก็ว่าจะขายให้หลาน ขายให้หลานแล้วนี่ หลานเขาอยากได้แม่มันด้วย เพราะมันยังไม่หย่านม นะ สามสี่เดือน สี่ห้าเดือนนะนะ ผมก็เลี้ยงไม่ไหว ก็มาปรึกษา จะให้หลานไปได้ไหม แล้วก็มีหน้าที่ในการ ตัดสินแล้วทีนี้ บำบัดทุกข์บำรุงสุขแล้วทีนี้ นั้นเมื่อดูตามหลักการแล้วมันก็ไม่ได้เสียหลักการ ถ้าคนที่รับโอนไปนั้นถือเอากรรมสิทธิ์ ซึ่งสัตว์นั้นไป นะ ทั้งสิทธิหน้าที่ด้วย ก็คือก็ห้ามค้าห้ามขายเหมือนเดิมนะ งั้นก็ มันมีความจำเป็น จำเป็นด้านที่จะต้องหาเงินไปโปะไฟแนนซ์ ด้านที่จะต้อง รักษาสุขภาพตนเอง ก็บอกว่า ลุงก็ให้หลานไปเถอะ ลุงก็อายุเยอะแล้ว ลุงก็จะเลิกเลี้ยงแล้ว ก็ว่าอยู่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นลุงเข้ามาวัดนะ ก็ได้ต้องวิ่งหาเงินหาทองให้ ลูกให้หลานนี่แหละ กลายเป็นภาระไป นั้นเมื่อมันเป็น กรรมสิทธิ์อย่างนี้ก็ให้แก่ลูกหลานไป โอนไป นะ นั้นทุกคนมีปัญหา ด้วยกันทุกคน แต่เราก็ค่อยๆแก้ไขไปนั่นแหละ คนที่ไม่มีปัญหาคือคนที่ ไม่ทำอะไรเลยนะ เป็นไปไม่ได้ที่คนที่ไม่มีปัญหา คือมันมีทุกคนนะนะ ไม่ว่าจะปัญหาเล็กปัญหา ใหญ่ มันต้องมีทุกคน แต่ว่าเราอยู่ที่ว่าเราจะเลือกที่จะ แก้ปัญหายังไง ปัญหาบางอย่างก็ต้องเข้าไปแก้ไขจัดการนะ ปัญหาบางอย่างนี่ มันไม่ต้องแก้ มันแก้ไม่ได้ เกิดตามเหตุแล้วมันก็ดับไปเองของมัน มีคำโบราณสุภาษิตว่า ช้าๆได้พาเล่มงามเหมือนกัน ช้าๆได้พาเล่มงาม แต่คนสมัยใหม่นี่บอกว่า ปลาเล็กกิน ปลาเร็วกินปลาใหญ่ ปลาเร็วกินปลาใหญ่ แต่ทุกวันเนี้ย มันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วนะ ต่อไปนี่เราต้องเลี้ยงปลากินเอง <laughs> ต่อไปต้องเลี้ยงปลากินเองแล้ว อาชีพ แข่งขันกันสูงมากทุกวันนี้ อินฟลูเอนเซอร์ต่างๆต่อไปก็จะ ค่อยๆหายไปนะ การแข่งขันเรื่องการผลิตแบรนด์ มาแรง เรามีแบรนด์อะไรที่เป็นโลโก้ของเรา นะเดี๋ยวมันจะอยู่ได้นะ มันไม่ใช่ปลาเร็วกินปลาใหญ่ แต่เราต้องผลิตปลากินเองทุกวันเนี่ย ต่อไปนี้นะ ความลำบากมันจะยิ่งมากขึ้น นั้นในเมื่อเราที่จะต้อง ทำอะไรต่างๆเนี่ย คนก็จะตกงานมากขึ้นโดย เอ ไอ นั่นแหละเข้ามาแทนคนมาก ทุกวันนี้เราทำอะไรได้ง่ายมาก ถาม DeepSeek ถาม ChatGPT ถาม เอ ไอ ให้มันเข้ามาช่วยงาน สะดวกสบายขึ้น คนก็จะตกงานมากขึ้นนะ อินฟลูเอนเซอร์ก็จะค่อยๆหายไป เอ ไอ เข้ามาทำงานแทน ต่อไปบ้านแต่ละหลังก็จะไม่มีตู้เย็นนะต่อไป อาหารใดที่เราต้องการผัก ไก่เนื้อหมู ที่เราต้องการเขาก็ส่งตรงถึงเรา โดยที่เราปฏิเสธไม่ได้เพราะว่าเราส่งตรงจาก ส่งตรงจากผู้ผลิตนะราคาถูกแล้วก็เป็นสิ่งที่เราจำเป็นต้องการอะไรอย่างเงี้ย นะงั้นเราจะค่อยๆเห็นกันอยู่ดอก อีลอน มัสก์ก็เซ็นสัญญาอะไร เอ ไอ คนขับ รถไร้คนขับ มันจะเริ่มเห็นอยู่นะ รถไร้คนขับนวัตกรรมต่างๆ ที่มันจะค่อยๆพัฒนาขึ้น นั้นในยุคที่การแข่งขันสูงนี่ เรา ไปสู้กับใครไม่ได้หรอก โดยเฉพาะ วิ่งตามตัณหาตัวเองนี่ ที่จริงมันไม่ใช่เรื่องของการสู้หรือการแพ้การถอยการชนะดอก ที่จริงมันก็เป็นอย่างนี้มาทุกภพทุก ยุคทุกสมัยนั่นแหละ เพียงแต่ว่ามันอยู่ในช่วงไหน ช่วงที่มันเจริญสุดๆก็มี นะช่วงวัฏกัปช่วงวิวัฏกัปนะ ภาษาตามพระไตรปิฎก สังวัฏกัป ช่วงเสื่อมช่วงเจริญ ยุคเสื่อมยุคเจริญ ว่าเราได้เกิดมาในยุคไหน เกิดมาในยุคที่มันเสื่อมมาก ลงมากหรือว่ามันเจริญขึ้นมาก มันจะปรับตัวยังไงจะ อยู่กับ มันยังไงอย่างนี้ นั่นนี่เป็น สิ่งที่ เรา ได้ เข้าไปเรียนรู้ศึกษามัน นั้น เราต้องหาเวลาพักให้กับตัวเอง ในความหมายของการพักก็คือเราพักจิตเรา ทำงานทุกชนิดด้วยจิตว่างนั่นแหละ ทำไปด้วย การที่ ไม่แบกไม่หาม ไม่ ยึดมั่นถือมั่นนะ ในสิ่ง ทั้งปวงที่มัน เป็นอยู่มีอยู่ นะ ทำสักแต่ว่าทำแค่ทำนะ ทำไปด้วยความมี สติสัมปชัญญะ ทำไปด้วยความรู้เนื้อรู้ตัวด้วยความว่างว่าง นะโปร่งโล่งว่างว่างเบาสบาย นั่นก็ทำไป นั้น อันนี้ถึงจะเป็นการพักได้ อันนั้นเราก็จะเหนื่อยกันนะ จึงเราต้องแข่งขัน ต้องวิ่งตามกระแส เราอย่าให้กระแสโลกมันมานำจิตนำใจเรา ให้กระแสธรรมนำกระแสโลก ใจที่มัน ทำด้วยความไม่เอาอะไรไม่มีอะไรไม่เป็นอะไรกับมันนั่นแหละ นะ ให้กระแสธรรมนำกระแสโลก ถ้าเราไปวิ่งตามโลกแล้วไม่จบหรอก มันอาจจะอยู่ในช่วงที่มันกำลังเจริญขึ้น เราจะไปตามยังไงให้มันทันใช่ไหม ตามยังไงก็ไม่ทัน แต่ถ้าเรามีสติตามจิตเราทันเนี่ยมันจบไหม มีสติ ตามจิตตามใจเราให้ มันทัน มันทันจิตทันใจเรา มันรู้เท่าทัน พอรู้เท่าทันแล้วไง กิเลสก็ไม่สามารถที่จะ เข้ามาครอบงำใจเราได้ ตัณหาก็เกิดขึ้นไม่ได้ เพราะเราไม่ได้ปล่อยให้ใจเรามัน ถูกแทนที่ด้วยน้ำเสีย ด้วยกิเลสด้วยตัณหา นั้นเราก็ต้องมีสติให้มากกันแหละ มีสติให้มากทำด้วย จิตว่าง ทำด้วยความไม่มีไม่เป็นไม่เอาอะไรกับมัน นะนั่นก็ค่อยๆฝึกฝนพัฒนาตัวเองไป นะแล้วเราสวดมนต์ทำวัดกัน